สวัสดีค่ะ พบกับ FinSeries กันอีกแล้วนะคะ ช่องที่มีซีรีส์ฟินๆ มาให้รับชมกันแบบจุใจ ก่อนจะไปฟินขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้มาฟังและสปอยซีรีส์จีนแนวน่ารักโรแมนติก กับเรื่อง Sweet Tai Chi ไทเก๊กหมัดสื่อรัก เรื่องราวของเฟิงเพียวเพียวนางเอกของเรื่อง สาวน้อยวัยละอ่อนผู้มีความร่าเริงแก่นแก้ว และเก่งวิชามวยไทเก๊กเป็นที่สุด เพราะปู่ของเธอเป็นปรมาจารย์ไทเก๊กในตำนาน เธอเลยได้เรียนรู้วิชามาจากปู่เต็มพิกัด แต่ตัวเธอเองก็ไม่ได้ชอบไทเก๊กสักเท่าไหร่ เธอชอบวาดรูปมากกว่าที่จะใช้กำลัง ในวันนี้นางเอกได้รับคัดเลือกให้เข้ามหาลัยวินชี มหาลัยนี้เป็นที่โด่งดังและวิชาการความรู้แน่นมาก เธอที่เลือกเรียนสาขาจิตรกรรม แต่ความที่เป็นสาวโกโก้ห้าวๆของเธอ วันเปิดเทอมวันแรก เธอก็ตื่นสายประเดิมทันที ด้วยความรีบ เธอจึงหยิบภาพวาดผิดไปส่งอาจารย์ เพราะเด็กปีหนึ่งต้องส่งภาพวาดของตัวเองในวันแรกของการศึกษา เป็นประเพณีที่สืบต่อกันมา และภาพวาดของเธอที่ดันไปถูกใจอาจารย์และรุ่นพี่เขาให้ นางเอกที่นึกในใจก็คิดว่าซวยแล้วไง เพราะภาพนั้นเป็นภาพที่ปู่ของเธอเป็นคนวาดไม่ใช่เธอ นางเอกก็กังวลว่าความจะแตกและกลัวว่าที่เธอถูกเลือกให้เรียนต่อ เป็นเพราะภาพวาดของปู่แน่เลย และนี่ก็คือเว่ยฉู่พระเอกของเรื่อง หนุ่มหล่อสุดแสนจะเย็นชา ฉลาดปราดเปรื่อง สุขุมนุ่มลึก ยากที่จะเข้าถึง เขาเป็นผู้สืบทอดไทเก๊กของสำนักเร้นกาย และยังเป็นประธานสภานักเรียนเก่าอีกด้วย เขาได้หายตัวไปหนึ่งปีเพื่อรักษาตัว เนื่องจากพระเอกมีปัญหาอาการบาดเจ็บหนัก ถึงขั้นที่เขาต้องกายภาพอยู่หลายเดือน และเรื่องนี้ก็ยังเป็นความลับของทุกคนในโรงเรียนไม่มีใครรู้ ว่าตอนนี้สภาพร่างกายของเขาไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่คนเดียวกันกับดาวรุ่งไทเก๊กเยาวชนในตอนนั้นอีกแล้ว และการกลับมาของพระเอกในครั้งนี้ ก็ทำให้บางคนในสภานักเรียนไม่พอใจอยู่เหมือนกัน วันแรกในรั้วมหาลัย นางเอกก็งานเข้าซะแล้ว เมื่อภาพวาดของปู่เธอดันมีคนมาทำให้ขาด และอาจารย์ก็อยากให้เธอวาดขึ้นมาใหม่ เพื่อเอาขึ้นแสดงในงานนิทรรศการ เธอก็ว้าวุ่นใจจะทำไงดี ฝีมือการวาดของเธอก็ยังเทียบรุ่นเดอะแบบปู่ไม่ติดเลย ในขณะที่นางเอกกำลังคิดหาวิธี เธอก็ปิ๊งไอเดียออก ด้วยความแก่นของเธอ เธอเลยคิดจะแอบออกไปจากมหาลัย เพราะที่นี่กว่าจะกลับบ้านได้ก็ต้องเป็นเสาร์อาทิตย์ เธอไม่มีเวลามากขนาดนั้นในขณะที่นางเอกกำลังแอบออกจากมหาลัยแบบเงียบๆ จู่ๆเธอก็ไปเจอเข้ากับพระเอก และมีกลุ่มนักเลงจะรุมทำร้ายเขา นางเอกที่รู้ข่าวลือมาบ้าง ว่าพระเอกเป็นเลิศด้านศิลปะการต่อสู้ไทเก๊ก เธอก็คิดว่าเขาคงชนะได้สบายๆ แต่ทันใดนั้นเอง เขาก็คุกเข่าลงกับพื้น ยกมือไหว้เหนือหัว ยอมให้กลุ่มนักเลงพวกนั้นเข้าไปรุมทำร้ายซะงั้น เธอเลยเปิดเสียงไซเรนตำรวจไล่พวกนั้นไป เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ขอให้ช่วยสักหน่อย จะเข้ามาจุ้นทำไม เธอก็งงว่าเขานี่ไม่ขอบคุณแล้วยังจะมาปากเสียใส่อีกนะ แต่แล้วพวกนักเลงที่รู้ว่าโดนหลอกก็วนกลับมา จะหาเรื่องให้ได้ นางเอกเลยฉีกเสื้อพระเอกมาปิดผูกปิดหน้าไว้ และเธอก็จัดการนักเลงพวกนั้นจนไม่เหลือทรง เขาที่เห็นลวดลายการร่ายรำไทเก๊กของเธอก็เกิดประทับใจ ไม่คิดว่าเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆแบบนี้จะเก่งเอาเรื่องเหมือนกันแฮะ นางเอกรีบจูงมือพระเอกวิ่งหนีออกมา ทั้งคู่แยกกันตรงหน้าบ้านของนางเอก เธอก็รีบเข้าไปเอาภาพจากปู่ และเขาก็กลับมาอย่างบ้าน และค้นหาข้อมูลของเธอโดยเร็วว่าเธอเป็นใครกันแน่ วันต่อมานางเอกที่กลัวว่าพระเอกจะบอกคนอื่นว่าเธอรำไทเก๊กเป็น เธอเลยรีบมาหาเขาแต่เช้า และการกลับมาของเขาในครั้งนี้ก็เพราะว่าความแค้นที่เขาโดนลอบทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส เขาต้องการสืบให้รู้ให้ได้ว่าใครคือตัวบงการ เมื่อนางเอกมาเจอพระเอก เธอก็ขอร้องให้เขาอย่าบอกใครเรื่องการรำไทเก๊กของเธอ แต่ความยียวนกวนประสาทของพระเอกก็ทำเอาเธอหงุดหงิด จนเธอโกรธและจับตัวเขากดติดกับต้นไม้ และบอกว่าถ้าเขาเอาเรื่องนี้ไปพูดกับใคร เธอนี่แหละจะหักกระดูกเขาเองด้วยความใกล้ชิดก็ทำเอาเขาและเธอใจสั่นระรัว หน้าแดง นางเอกที่เขินสุดๆ เมื่อพูดจบ เธอก็รีบเดินกลับไป แต่ก็ยังทิ้งท้ายตะโกนว่าอย่าเอาไปบอกใครนะ ไปละ เขาก็เผยยิ้มออกมาให้กับความเปิ่นของนางเอกในช่วงเวลาที่สาขาไทเก๊กที่ไม่มีพระเอกอยู่ก็เกิดความยากลำบากขึ้น ไปไหหยางซึ่งเป็นรองหัวหน้าของสาขาไทเก๊กก็ยังเชื่อมั่นในตัวพระเอกเสมอมา ในวันนี้พระเอกที่กลับมาสาขาไทเก๊กเพื่อที่จะกล่าวลากับเพื่อนๆทุกคน เพราะตัวเขาเองในตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในตำแหน่งของหัวหน้าสาขาไทเก๊กได้อีกแล้ว ต่อให้ฝืนแค่ไหนมันก็ทำไม่ได้ ก็รู้สึกเศร้าใจกันทุกคน เพราะการที่พระเอกออกไปก็หมายความว่าสาขาไทเก๊กถึงขั้นวิกฤตแล้วและสาขาไทเก๊กก็ยังโดนสาขาหมัดมวยจ้องจะหาทางยุบสาขาไทเก๊กอยู่ตลอด เพราะสาขาหมัดมวยอยู่ใต้เงาความสำเร็จของสาขาไทเก๊กมาโดยตลอด ในวันนี้ก็มีสารท้าแข่งประลองระหว่างสาขาหมัดมวยและสาขาไทเก๊ก ถ้าใครแพ้ก็ต้องโดนยุบสาขาไป และแผนการนี้ก็มาจากทันหลินหัวหน้าสาขาหมัดมวยนี่เอง รองประธานไปด้วยศักดิ์ศรีก็รับคำท้าประลองแต่โดยดีเย็นวันนี้หลังเลิกเรียนฝนก็ตกก็ทำให้นางเอกและพระเอกต้องมาหลบฝนด้วยกัน เธอก็บ่นว่าทำไมต้องมาเจอเขาอีกเนี่ย ฝนที่ตกหนักมากเมื่อเขาเห็นว่าเธอหนาว ก็กลัวจะเป็นหวัด เขาก็ถอดเสื้อนอกออกมาคลุมตัวนางเอกอย่างอ่อนโยน และตัวเขาเองก็เดินลุยตากฝนกลับไปแบบเปียกๆ เธอก็รู้สึกดีแปลกๆที่เขามีมุมอบอุ่นให้กับคนอื่นด้วยเหมือนกัน ตกดึกเธอเลยเอาเสื้อมาคืนเขา แต่ก็ดันทำเสื้อเขาขาดเป็นรู จนโดนเขาเรียกเงินค่าเสียหายซะหมดกระเป๋า เธอก็หน้าบูดที่เสียรู้และเสียเงินให้กับพระเอกหน้าจ๋อยอยู่อย่างนั้นลามไปจนเช้าอีกวัน เมื่อถึงวันงานท้าประลองระหว่างสาขาไทเก๊กและสาขาหมัดมวย รองประธานไปก็โดนวางยาในอาหารจนขึ้นสู้ไม่ไหว ทำให้การต่อสู้ครั้งนี้สาขาไทเก๊กแย่แน่ คราวนี้สาขาไทเก๊กจะต้องโดนยุบจริงๆซะแล้วและก็เป็นแบบที่คิดไว้ สาขาหมัดมวยรัวกระหน่ำเล่นงานสมาชิกสาขาไทเก๊กไม่ยั้ง จวนจะแพ้กันหมดทุกคนอยู่แล้ว นางเอกที่ใจร้อนรนก็อยากที่จะไปลงแข่งแทน แต่ทันใดนั้นเองเด็กใหม่สองคนที่เพิ่งย้ายเข้ามาสาขาไทเก๊กก็ขอเข้าร่วมการแข่งขันด้วย พวกเขาคือเฉินปิงและหยางหลินเสวี่ย พวกเขาเป็นผู้สืบทอดวิชาไทเก๊กเฉินหยางเหมือนกับนางเอก และในที่สุดพวกเขาก็พลิกกลับมาชนะสาขาหมัดมวยไปได้สบาย ชนิดที่ว่าเก็บหมดไม่สนใคร หลังการแข่งขันทันหลินก็ได้เข้ามาหาทั้งสองคนและบอกเกี่ยวกับสาวปริศนาที่ใช้เพลงมวยเดียวกันกับเขาทั้งสองคนและทันหลินก็ใช้เฉินปิงและหยางหลินให้ช่วยตามหานางเอกอีกแรงเพราะเขาอยากจะรู้ให้ได้ว่าคนที่เล่นงานลูกน้องของเขาเป็นใครเลยอ้างเอาเพลงมวยเฉินหยางขึ้นมาเพื่อที่ทั้งสองคนจะได้ออกตามหานางเอกที่เป็นผู้สืบทอดอีกคนนางเอกที่ได้ยินทั้งสามคนคุยกันก็เริ่มลุกลี้ลุกลนกระวนกระวายใจไม่น้อยเลยเธอที่ไม่อยากยุ่งเกี่ยวหรือมีเรื่องไทเก๊กเข้ามาเป็นปัญหาในชีวิตมหาลัยของเธอระหว่างที่เธอเดินกลุ้มใจอยู่นั้นก็บังเอิญไปเจอกับพระเอกเขาที่รู้เรื่องราวและสถานการณ์ทั้งหมดก็อยากจะช่วยนางเอกปิดบังความสามารถของเธออีกแรงเพื่อจะได้ชดเชยให้กับเธอที่ช่วยเขาคราวก่อนเสี่ยวเสี่ยวเพื่อนสนิทและรูมเมทของนางเอกก็เล่าเรื่องราวของเฉินปิงและหยางหลินให้นางเอกฟังว่าทั้งสองคนนั้นเที่ยวอาละวาดกับคนไปทั่วเพียงเพราะจะตามหาใครสักคนนางเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดในใจว่าคนคนนั้นก็คือเธอนี่แหละเธอก็กลัวว่าทั้งสองคนนั้นจะเล่นงานเธอเพราะนางเอกได้ถ่ายวิดีโอการต่อสู้ในวันประลองให้ปู่ของเธอดูปู่ของเธอเลยสั่งห้ามให้นางเอกอยู่กับสองคนนั้นเพราะว่าฝีมือไทเก๊กของนางเอกยังกากมากเทียบกับสองคนนั้นไม่ได้หรอกเธอเลยกลัวที่จะได้เจอกับสองคนนี้เข้าในสักวันหนึ่งย่าของพระเอกมารู้ว่าเขากลับไปมหาลัยย่าก็ได้เตือนเขาพอย่ารู้ว่าการที่เขากลับมามหาลัยเพื่อแก้แค้นคนที่ทำให้เขาบาดเจ็บสาหัสและสำนักปาฉีก็คือตัวการใหญ่สำหรับเรื่องนี้ย่าที่กลัวว่าเขาจะเป็นไรไปก็เป็นห่วงกังวลใจอยู่ในใจ ในวันนี้เฉินปิงและหยางหลินก็ได้มาตามสอดส่องนางเอกเพราะเธอคือหนึ่งในรายชื่อคนที่คิดว่าน่าจะเป็นผู้สืบทอดคนนั้นพระเอกที่รู้อยู่ก่อนแล้วเลยมาเตรียมกับเธอให้เธอแกล้งทำเป็นอ่อนแอต่อหน้าพวกเขาและพวกเขาก็จะเลิกตามเธอเองเมื่อถึงจังหวะนั้นเองระหว่างที่เขาและเธอกำลังแสดงให้พวกเฉินปิงเห็นจู่ๆรุ่นพี่ที่แอบชอบพระเอกอยู่กับหมั่นไส้นางเอกที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับพระเอกเกินไปเลยขัดขานางเอกจนสะดุดล้มลงไปกับพื้นแต่พระเอกที่ไหวพริบดีก็กระโดดไปรองรับตัวเธอเอาไว้ได้ทันเธอที่อยู่ในอ้อมกอดอ้อมใจของเขาก็รีบดีดตัวขึ้นมาทันทีเขาก็บอกว่าต่อจากนี้คงไม่มีใครมาคอยตามเธอแล้วแหละแถมเขายังแซวเธอว่าอยู่ดีๆก็มีคนมาซบอกเขาเฉยเลยเธอก็ทำตัวเขินไม่ถูกเขาเลยยิ่งได้ใจขยับเข้าไปใกล้เธอเรื่อยๆจนตัวเธอก็ติดกำแพงเธอก็บอกว่าเขาเป็นอะไรเนี่ยลนลานรีบเดินหนีไปเลยเขาก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ที่ได้แกล้งเธอแบบนั้นนางเอกที่หมั่นไส้พระเอกที่แกล้งเธอเมื่อกี้เธอเลยแกล้งเขียนรูปภาพเขาที่ติดประกาศอยู่ที่บอร์ดซะเลยเขาที่บังเอิญผ่านมาเห็นพอดีเธอมีพิรุธสุดๆเขาที่รู้ว่าเธอเขียนภาพเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรกลับชอบใจซะงั้นในวันนี้นางเอกก็ได้ยินเฉินปิงหยางหลินและพระเอกคุยกันและทั้งสองคนก็เรียกพระเอกว่ารุ่นพี่เธอก็เลยคิดว่าทั้งสองคนที่เก่งกาจเรื่องการต่อสู้เรียกเขาว่ารุ่นพี่แสดงว่าเขาก็เป็นศิลปะการต่อสู้เหมือนกันกับเธอแต่ทำไมเขาถึงบอกว่าทำอะไรไม่เป็นพระเอกก็ปฏิเสธเสียงแข็งไม่ยอมรับง่ายๆความซุ่มซ่ามของเธอก็ทำให้ทั้งคู่ได้ใกล้ชิดกันอยู่บ่อยๆจนทั้งคู่มีอาการหวั่นไหวขึ้นมาบ้างแล้วแหละนางเอกที่ไม่ย่อท้อเธออยากพิสูจน์ให้ได้ว่าพระเอกเป็นศิลปะการต่อสู้เลยทดสอบเขาทางด้านความเร็วไหวพริบเขาก็ชนะเธอหมดจู่ๆเธอที่อยู่ดีๆนึกจะทดสอบเขาแรงๆก็ถีบเขาล่วงหล่นบันไดไปหน้าตาเฉยเธอรีบตามลงไปขอโทษเขาไม่หยุดที่เผลอเล่นแรงไปหน่อยจนต้องช่วยพยุงเขาไปหาหมอส่วนตัวของพระเอกทันที ทำให้นางเอกได้รู้ว่าพระเอกมีอาการบาดเจ็บอยู่แล้ว และเขาก็เป็นคนไม่ค่อยแข็งแรงมาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่หมอก็ยังงงว่านางเอกอยู่ใกล้ชิดกับพระเอกได้ไง เพราะเขาไม่เคยปล่อยให้ผู้หญิงคนไหนใกล้ชิดกับเขาเลยแม้แต่น้อย แต่เว้นนางเอกไว้ ถึงแม้ว่าร่างกายเขาจะอ่อนแอมาตั้งแต่เด็ก แต่เขาก็สามารถขึ้นเป็นสุดยอดด้านศิลปะการต่อสู้ไทเก๊กได้ และที่เขาบาดเจ็บหนัก ก็เพราะตอนนั้นพระเอกได้เข้าไปช่วยหยางป่ายเฉินปิงหยางหลิน ที่ถูกสำนักป้าฉีจับตัวไป และเขาก็ได้ช่วยทุกคนเอาไว้ แต่แลกกับการบาดเจ็บสาหัสจากเหตุการณ์ในตอนนั้นด้วย ทำให้ในครั้งนี้ที่พระเอกโดนนางเอกถีบร่วงบันได เธอเลยต้องเป็นคนดูแลเขาแทนหมอส่วนตัว ที่จะไม่อยู่ไปสักพักหนึ่งเลยเช้าวันรุ่งขึ้นนางเอกก็ได้มาทำกับข้าวให้พระเอกกินที่บ้าน แต่เฉินปิงและหยางหลินที่อยู่กับพระเอกพอดี ก็แซวว่านางเอกเป็นพี่สะใภ้ของพวกเขา เขาก็ไม่ปฏิเสธอะไรให้พวกเขาเรียกแบบนั้นแหละดีแล้ว แต่ skill การทำอาหารของนางเอกก็ห่วยขั้นสุด ไข่ดาวที่ทอดก็ไม่ แกงที่ทำรสชาติก็ไม่ได้เรื่อง จนเขาที่ชิมก็ต้องเอามือปิด ไม่ให้เห็นสีหน้าเหยเก้ของเขา แต่เขาก็ยังรักษาน้ำใจเธอ โดยการบอกว่ารสชาติใช้ได้ซะงั้น เธอเลยให้เขาเรียกเธอว่ายอดเชฟมหัศจรรย์ เขาหันมองเธอด้วยสายตาเย็นเยือกทันที เขาก็แอบคิดว่ามหัศจรรย์น่ะ น่าจะเป็นรสชาติของอาหารมากกว่ามั้งเนี่ยนางเอกก็ได้เล่นอยู่กับพระเอกทั้งวัน ทั้งเล่นเกมหมากล้อม ช่วยปัดกวาดเช็ดถูบ้านทำความสะอาดอย่างดี แต่ก็ไม่วายซุ่มซ่ามดันทำของสะสมเขาหล่นแตกกระจาย ทีนี้ค่าเสียหายที่นางเอกต้องชดใช้ ก็ทวีคูณเพิ่มขึ้นไปอีก เธอก็น่าจ่อยไปเลย ชาตินี้จะใช้หมดไหมเนี่ยตกดึก นางเอกก็อยู่ส่งพระเอกเข้านอน เขาที่ช่วงนี้ต้องนั่งรถเข็นอยู่ตลอด เธอเลยต้องพยุงเขาขึ้นไปที่เตียงนอน ทั้งคู่ที่เสียการทรงตัวล้มลงไปบนเตียง จนตัวเธอก็ค่อมตัวเขาไว้ สายตาหวานฉ่ำของเธอที่มองเขา ก็ทำเอาเขาเสียอาการขั้นสุด หัวใจเต้นตึกตักแทบจะระเบิดออกมา ส่วนเธอก็ใจเต้นไม่เป็นจังหวะรีบลุกมานั่ง และเปลี่ยนเรื่องไปคุยอย่างอื่นโดยเร็ว เมื่อเธอกลับ เขาก็แอบยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่คนเดียวอยู่อย่างนั้น ส่วนนางเอกที่เขินหนักมากก็รีบบอกกับตัวเองว่าอย่าไปหลงกลหน้าหล่อๆของเขาเด็ดขาด ตานั่นไม่ใช่สเปคฉันสักนิดเดียว เธอบ่นแบบนั้นทั้งคืนจนหลับไป วันต่อมา พระเอกที่อยากจะอยู่ใกล้ๆนางเอก เขาเลยออกอุบายให้เธอฝากตัวเป็นศิษย์ไทเก๊กกับเขา เพราะไหนๆเธอก็รู้แล้วว่าเขาเล่นไทเก๊กเป็น เมื่อเธอมาฝึกกับเขา เขาก็หักเงินในแต่ละวันให้จนหนี้ของเธอหมดไป เธอก็รีบตกลงยอมรับข้อเสนอของเขาทันทีตกเย็น นางเอกที่กำลังจะพาพระเอกไปหาปู่ของเธอ เพื่อขออนุญาตเรื่องการฝากตัวเป็นศิษย์ แต่ก็โดนนักข่าวมหาลัยตามถ่ายภาพจนทั้งคู่หนีไปไม่พ้น ถันหลินที่บังเอิญขับรถมาพอดี เลยอาสาจะพาพวกเขาไปเอง นางเอกที่ใส่ซื่อก็โอเค และพระเอกก็นิ่งเงียบไม่ได้คัดค้านที่จะอาศัยติดรถถันหลินไป ถันหลินที่มีแผนการร้ายก็ได้พาทั้งคู่ออกนอกเมืองมายังโกดังแห่งหนึ่ง ที่ที่พวกลูกน้องของเขาได้รออยู่ก่อนแล้วถันหลินต้องการที่จะทดสอบนางเอกว่าเธอคือจอมยุทธที่แอบอยู่หรือไม่ เขาก็พยายามที่จะเอาตัวพระเอกไป แต่ก็โดนนางเอกผลักสวนกระเด็นไปเลย ถึงแม้จะสัญญากับปู่ว่าจะไม่เอาไทเก๊กไปรังแกใคร แต่เพื่อปกป้องพระเอก นางเอกขอผิดสัญญาที่ให้ไว้หน่อยละกัน เธอก็ได้สอนเชิงกับถันหลินจนถันหลินก็สู้ไม่ไหว ลูกน้องคนอื่นๆของทันหลินต่างก็โดนนางเอกสยบหมดโดยใช้เวลาไม่กี่นาทีพระเอกที่นั่งจับเวลาอยู่บนรถก็ยังอึ้งไปเลยเขาเลยโยนปากกาให้เธอเขียนหน้าพวกนักเลงขี้แพ้ให้อายขายหน้ามันไปเลยหลังจากนั้นทั้งคู่ก็เอารถทันหลินขับกลับบ้านนางเอกเมื่อพระเอกได้เจอกับปู่เมื่อเขาบอกว่าเขามาจากตระกูลเว่ยปู่ก็ชะงักไปอย่างเห็นได้ชัดเพราะปู่เองก็มีอดีตกับคนสำนักเว่ยอยู่แล้วแต่ปู่ก็ยินดีที่จะให้นางเอกฝึกวิชาไทเก๊กกับพระเอกเพราะตอนนี้เขาเป็นเจ้าสำนักเว่ยและไทเก๊กของสำนักเว่ยก็เป็นไทเก๊กที่แท้จริงถึงแม้จะชอบกัดชอบตีพระเอกแค่ไหนแต่ก็ทำเพื่อความสบายใจของปู่และชดใช้หนี้เธอก็ยอมรับที่จะฝากตัวเป็นศิษย์และทำพิธีตามธรรมเนียมโบราณจนเสร็จสรรพทั้งปู่และพระเอกก็ต่างคุยกันถูกคอมากปู่ฝากให้พระเอกช่วยดูนางเอกด้วยอีกแรงเพราะเธอเติบโตมากับปู่จึงไม่ค่อยมีเพื่อนสักเท่าไหร่อย่างน้อยไทเก๊กก็จะทำให้เธอไม่โดนใครรังแกได้ง่ายๆแน่นอนเขาก็รับปากสัญญาว่าเขาจะดูแลนางเอกต่อจากนี้เองวันต่อมานางเอกก็ได้ทำอาหารให้พระเอกกินอีกครั้งเพราะเธอรู้ว่าถ้าช่วยงานอย่างอื่นด้วยหนี้ของเธอจะลดลงอีกเธอเลยอาสาทำอาหารเองและเมื่อพระเอกเห็นอาหารของนางเอกเขาก็คิดในใจว่าต้องกินมันอีกครั้งแล้วหรอคราวนี้จะท้องเสียอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เขาก็ต้องจำยอมกินมันลงท้องไป ในวันนี้ผลงานของนางเอกก็ได้รับเลือกให้เป็นผลงานตัวแทนของสาขาเธอเลยต้องไปร่วมงานนิทรรศการแลกเปลี่ยนศิลปะจีนญี่ปุ่นที่อาจารย์ได้ส่งผลงานของเธอไปและงานนี้เองเธอก็ได้พบกับเย่ชานฉินนักศึกษาแลกเปลี่ยนที่มาจากญี่ปุ่นศัตรูหัวใจคนใหม่ของพระเอกทั้งคู่ได้พูดคุยกันถึงเรื่องงานศิลปะและดูเหมือนว่าทั้งคู่จะคุยกันถูกคอมากๆงานนี้แย่แน่นอนเพราะเย่ชานฉินก็คงจะชอบนางเอกเขาให้แล้วตกเย็นนางเอกที่กลับจากงานมาก็แวะหาพระเอกที่บ้านเธอที่กำลังจะกินข้าวที่พระเอกทำไว้รอเธอจู่ๆเธอก็สังเกตเห็นว่าพระเอกยืนได้แล้วและขาของเขาก็หายดีแล้วเธอเลยนึกถึงหมอส่วนตัวของเขาที่บอกว่าเขาจะเดินไม่ได้อีกหลายเดือนกระดูกแตกหักเธอรู้ได้ทันทีว่าเขาร่วมมือกับหมอโกหกเธอเธอก็โมโหปี๊ดแตกพร้อมพูดใส่หน้าเขาไปว่าหนี้ที่เธอค้างเธอจะใช้ให้หมดเองและเดินออกไป หลังจากนั้นพระเอกก็ได้โทรง้อนางเอกโดยการอ้างว่าเขาอยากจะติวบทเรียนให้เธอเองแต่ไม่ทันที่จะได้คุยทันใดนั้นก็มีโจรบุกเข้ามาที่บ้านของพระเอกทำให้สายถูกตัดไป นางเอกที่ไม่สบายใจก็รีบมาหาเขาทันที ด้านพระเอกที่รับมือกับโจรได้ดีแต่เขาที่ยังบาดเจ็บอยู่ก็เกือบจะพลาดท่าเสียเชิงให้กับโจรอย่างดีที่เฉินปิงและหยางหลินมาหาเขาพอดีเลยช่วยไล่โจรออกไปได้เธอที่มาถึงก็รีบเข้ามาดูเขาทันทีว่าเขาบาดเจ็บอะไรตรงไหนหรือเปล่าเฉินปิงและหยางหลินเมื่อเห็นว่าเขามีคนดูแลแล้วก็ขอตัวกลับไปนางเอกก็อ้างว่าที่มาไม่ใช่เพราะห่วงพระเอกหรอกนะที่เธอมาเพราะอยากจะพูดเรื่องที่เขาโกหกเธอยังไงล่ะเข้าใจไว้ซะด้วยเมื่อส่งเขาเข้านอนจู่ๆเธอก็ตกใจร้องเสียงหลงดังมาจากในครัวพอเขาออกมาดูเธอก็พุ่งตัวเข้ามากอดคอเขาไว้แน่นไม่ยอมปล่อยเธอที่กลัวแมลงสาบเข้าเส้นก็เผลอตัวไปซะแล้วเมื่อตั้งสติได้เธอก็รีบปล่อยมือออกอย่างไว เขาเลยชวนเธอติวหนังสือด้วยกันจนเช้า และแล้วการฝึกของเธอก็เริ่มขึ้น หลังจากนั้นพระเอกก็เปลี่ยนจากโหมดเย็นชากลับกลายเป็นโหมดอาจารย์สุดโหดเต็มระบบ เขาโทรปลุกเธอตั้งแต่ตีห้าและสั่งห้ามเธอมาสายแม้แต่วินาทีเดียวไม่งั้นจะมีบทลงโทษ ตารางการฝึกของเธอเข้มข้นมาก นางเอกที่ฝึกวันแรกกลับไปก็ตัวระบมไปหมด นี่สินะการฝึกของอัจฉริยะเว่ยชูวันต่อมานางเอกที่ต้องไปเป็นพี่เลี้ยงนำทัวร์มหาลัยให้กับนักศึกษาแลกเปลี่ยนจากญี่ปุ่น ซึ่งมีเย่ชานอยู่ด้วย เธอพูดถึงเย่ชานว่าหล่อแบบนั้นหล่อแบบนี้ พูดชมเย่ชานจนพระเอกหึงหวง สั่งห้ามไม่ให้เธอไป และใช้สิทธิ์การเป็นประธานสภานักเรียนเปลี่ยนให้คนอื่นไปแทน และพาเธอไปฝึกด้วยกัน โดยคราวนี้เขาจะร่วมฝึกไปกับเธอด้วย ทั้งคู่วิ่งด้วยกันอยู่ด้วยกันฝึกฝนสั่งสอนควบคู่กันไปเขาและเธอเมื่อได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ความสัมพันธ์ของศิษย์อาจารย์คู่นี้ก็ค่อยๆพัฒนาทีละเล็กทีละน้อย แต่เธอที่โดนฝึกหนักมากก็แอบแค้นเขาไม่น้อยเลย ในระหว่างที่เขานั่งสมาธิอยู่นั้น นางเอกก็ค่อยๆเข้าไปนั่งข้างๆเขา จ้องหน้าเขาและคิดในใจ ว่านายนี่ก็หล่อจริงๆ อย่างที่เขาว่ากันแหละ ทั้งจมูกทั้งตาเทพบุตรชัดๆ นึกในใจไปพลางก็ขยับหน้าเข้าไปใกล้ จนแทบจะชนกับหน้าเขาอยู่แล้ว ความหล่อของพระเอกทำให้นางเอกเคลิ้มไปได้ง่ายๆทันใดนั้นจู่ๆเขาก็ถามเธอว่าหล่อไหมล่ะ เธอก็หลุดตอบว่าอืมหล่อสิ ทั้งคู่สบตากันแวบหนึ่ง ก่อนจะเป็นนางเอกที่เลิ่กลั่กรีบขอตัวไปเรียนด้วยความเขิน พร้อมกับตะโกนบอกเขาว่าเธอไม่ได้มองเขาเลยสักนิด สักนิดก็ไม่ได้มองนะ เขาก็อมยิ้มให้กับความโป๊ะของเธอ นางเอกที่ใจลอยนึกถึงพระเอกก็เผลอเดินชนรุ่นพี่เข้าให้จนมีเรื่องกัน แต่ก็เป็นเย่ชานที่เข้ามาช่วยดูแลปกป้องเธอไว้ ดูเหมือนว่าเย่ชานอยากจะรุกหนักนางเอกอยู่ไม่น้อยเลย จากสายตาและการพูดของเขา จนในวันนี้พระเอกที่นัดหมายนางเอกออกมาเจอ และบังเอิญบังเอิญเย่ชานก็เดินมาพอดี พระเอกที่พอจะเดาออกว่านี่คือเย่ชานที่นางเอกชอบพูดถึง เขาก็เกิดอาการหึงหวงเธอทันที เขารีบออกหน้าเอามือจับหัวเธออย่างอ่อนโยน จนเธอก็หน้าเหวองงว่าเขาทำอะไรนี่ และพาเธอออกไปโดยที่เธอไม่ได้พูดคุยกับเย่ชานสักคำเดียวตกเย็น พระเอกก็ได้มาขอปู่นางเอกให้อนุญาตให้เธอลงแข่งศิลปะการต่อสู้ระดับประเทศ เขาเชื่อมั่นในตัวเธอมาก และอยากให้เธอประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้ จนสุดท้ายเธอก็ต้องยอมลงแข่งตามความต้องการของพระเอกและปู่ เย่ชานที่ส่งข้อความมาอวยพรวันตรุษจีนกับนางเอก จนเธอยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กับโทรศัพท์ เขาก็ถามตาแข็งว่าใครส่งมาหรอ แต่เธอก็ไม่สนใจที่เขาถาม แชทคุยกับเย่ชานอยู่อย่างนั้น ปล่อยเขาหงุดหงิดในใจอยู่คนเดียววันต่อมาก็ได้มีข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วมหาลัย ว่านางเอกคิดจะจับป้าสองมือ ทั้งพระเอกและเย่ชานต่างก็เป็นเหยื่อของเธอ ข่าวลือนี้นางเอกก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก เพราะเรื่องไร้สาระแบบนี้มันก็มีถมไป แต่คนที่จะสนใจพิเศษหน่อยก็คือพระเอก เขาคอยตามข่าวเธอเสมอ เวลามีพวกแอบถ่ายถ่ายตอนเธออยู่กับเย่ชาน เขาก็เกิดอาการห่วงมากขึ้นทุกครั้ง จนในวันนี้เขาที่คิดมากจนไข้ขึ้น เธอก็เลยอาสามาดูแลเขา ต้มน้ำขิงให้เขากิน ทำซุปร้อนๆแสนอร่อยให้เขา เขาที่ทนกินเข้าไปก็บอกว่าอร่อย แต่ก็ต้องหลบหน้าทำหน้าลิ้นไม่รับรสกันไม่ให้เธอเห็น ต่อให้ฝีมือไทเก๊กของเธอจะพัฒนาแค่ไหน แต่ skill การทำอาหารก็ยังเป็นศูนย์เสมอ วันต่อมาเธอเลยพาเขาออกไปสูดอากาศเดินเล่นในหมู่บ้านสักหน่อย รอยยิ้มความสดใสของเธอก็ทลายกำแพงความเย็นชาของเขาลงได้หมดจด พระเอกที่นัดรองประธานป่ายและเฉินปิงมาเพื่อปรึกษาเรื่องของนางเอก ว่าเขาควรจะทำยังไงดีนะ เพราะเวลาที่เห็นเธออยู่กับคนอื่นเขาหงุดหงิดใจ และทั้งสองคนก็ยืนยัน confirm ให้กับพระเอก ว่าเขาชอบเธอเต็มหัวใจเข้าให้แล้ว เฉินปิงเลยแนะนำให้เขารีบทำคะแนนโดยเร็ว เพราะความน่ารักสวยของนางเอก ต้องมีคนเข้าหาอีกเยอะแยะแน่นอนหลังจากการฝึกในวันนี้ นางเอกที่อยากให้พระเอกชมเธอว่าเธอทำได้ดีมาก เพราะตอนนี้เธอเริ่มชินกับการฝึกของเขาและทำได้ดีมากขึ้น เธอเลยอ้อนเขาให้เขาพูดชมเธอสักครั้งหนึ่งจะได้ไหมเนี่ย ชมคนอื่นบ้างแล้วมันจะตายหรือไง เธอที่ก็ถอดใจและคิดว่าชาตินี้เขาคงไม่ชมเธอแง่ๆ แต่เขาที่ใจอ่อนก็บอกกับเธอว่าดีมาก แค่คำเดียว นางเอกได้ยินอย่างนั้นก็ยิ้มออกมา และแลบลิ้นดีใจที่ลูกตื้อของเธอได้ผลกับคนปากแข็งอย่างเขาได้แฮะในวันนี้พระเอกมีบรรยายเกี่ยวกับการฝึกหมากล้อมอยู่นั้น ทุกคนที่ได้มาร่วมฟังรวมถึงนางเอกและเย่ชานด้วย จู่ๆรุ่นพี่สาวๆก็ได้มาถามพระเอกขึ้นมา ว่าความสัมพันธ์ของพระเอกและนางเอกสรุปแล้วทั้งคู่เป็นยังไงกันแน่ เธอก็ตกใจและกลัวคำตอบของเขามากๆ เย่ชานเองก็ลุ้นกับคำตอบอยู่เหมือนกัน แต่คำตอบของเขาก็ทำเอาทุกคนอึ้งและเขินไปตามๆกัน เขาบอกว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนนั้นพิเศษกว่าที่ทุกคนคิดอีกคำตอบของพระเอกก็ทำเธอใจฟูสุดๆ เขาที่กล้าพูดแบบนั้นเพราะเขาก็รู้หัวใจของตัวเองมาสักพักหนึ่งแล้วว่าเขาชอบเธอ ทุกคนต่างก็อิจฉาเธอที่ได้ใจเขาไปครอง หลังจบการบรรยายเขาก็พาเธอสอนจักรยานปั่นไปด้วยกันอีก ความใกล้ชิดหลังจากที่เขาพูดแบบนั้นกับทุกคนไป ก็ทำให้รู้สึกดีไปต่างจากเดิมชัดเจนเลยเขาพาเธอมาที่สระว่ายน้ำเพื่อที่จะฝึกเธอ แต่ที่จริงเขาแค่อยากอยู่ใกล้ๆกับเธอ นางเอกที่เปลี่ยนชุดเสร็จก็เก๊ๆกังๆเขินเขาไม่น้อยเลยที่ต้องมาว่ายน้ำด้วย เธอที่ไม่อยากลงเล่นน้ำก็ขอตัวกลับ แต่ทันใดนั้นเอง จู่ๆเขาก็จับมือเธอดึงลงสระน้ำไปทั้งตัว เขาก็ยิ้มชอบใจที่แกล้งเธอได้ ทั้งคู่เล่นน้ำด้วยกันอย่างสนุกสนาน แต่ความสุขมักผ่านไปเร็วเสมอ ในที่สุดอาจารย์ก็รู้ว่าผลงานตอนเปิดภาคเรียนสองรูปนั้นไม่ใช่ของนางเอก เธอก็ยอมรับแต่โดยดี และพูดขอโทษอาจารย์และทุกคนจากใจ เธอพยายามบอกว่าเธอไม่ได้ตั้งใจที่จะหลอกทุกคน แต่รุ่นพี่ที่ไม่ชอบหน้านางเอก เธอก็พยายามกดดันอาจารย์ให้ไล่นางเอกออก ทันใดนั้นพระเอกก็ขี่ม้าขาวมาช่วยเธอไว้ได้ทัน เขาบอกกับอาจารย์ว่าขอโอกาสให้นางเอกแสดงฝีมือที่แท้จริงออกมาก่อน โดยการให้เธอวาดรูปต่อหน้าทุกคนในวันงานนิทรรศการอีกครั้ง และถ้าหลังจากนั้นผลงานของเธอยังไม่เข้าตา ก็สามารถตัดสินเธอได้เลยนางเอกก็แอบมานั่งร้องไห้เสียใจอยู่คนเดียว เธอที่ไม่คิดว่าจะเจออะไรแบบนี้ ก็ทำเธอกลัวมาก เพราะเธอเองเพิ่งเข้าเรียนได้ไม่นาน แต่กลับโดนไล่ออกซะแล้ว พระเอกที่เป็นห่วงเธอก็เข้ามาปลอบใจเธอ โอบกอดเธอเอาไว้ ให้เธอพักพิงที่ตัวเขา และบอกว่าเขาจะไม่ปล่อยให้ลูกศิษย์ของเขาต้องเดินอย่างเดียวดายแน่นอน มีอะไรเราจะช่วยกันแก้ปัญหานะ เธอได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้โฮใส่เขางอแงเป็นเด็กไปเลยทั้งคู่อยู่ฝึกวาดภาพที่บ้านของพระเอกวันแล้ววันเล่า ช่วยกันเติมช่วยกันแต่งจุดที่ยังต้องแก้ไข ถึงแม้ว่าเธอจะท้อ เขาก็คอยเป็นกำลังใจและผู้ช่วยแนะนำให้เธอ เธอเองก็รู้สึกดีที่เขาเคียงข้างแบบนี้ แรงบันดาลใจไม่มี เขาก็พาเธอไปหามัน ความมั่นใจไม่มี เขาก็สร้างมันให้เธอ จะมีอะไรดีไปกว่าการมีคนคอยเคียงข้างในวันที่ยากลำบากแบบนี้ยิ่งเข้าใกล้วันนิทรรศการ นางเอกก็ยิ่งกดดัน เธอเถียงไม่พร้อมและไม่กล้าเท่าไหร่นัก เธอฝึกวาดอยู่คนเดียวในห้องเรียน แต่ก็ได้พระเอกโผล่มาช่วยเธอ ทำใจเธอให้สงบลง เธอทำได้ดีมากขึ้นเมื่อมีเขาอยู่ข้างๆ ความใจเย็นสุขุมของเขาทำให้เธอก็สงบไปด้วย และแล้ววันที่นางเอกจะต้องพิสูจน์ตัวเองต่อหน้าทุกคนก็มาถึง เธอที่ยืนท่ามกลางสายตาที่จับจ้องมา ก็รู้สึกหวั่นไหวกลัวไม่น้อยเลย เธอประหม่าอย่างเห็นได้ชัด แต่เมื่อหันไปเขาที่ยืนให้กำลังใจเธอไม่ห่าง เธอก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจมาก เธอบรรจงวาดรูปจากความรู้สึก ความเพียรที่เธอฝึกฝน งัดอารมณ์ศิลปินทุกๆอย่างออกมา จนในที่สุด เธอก็วาดมันออกมาได้สำเร็จ ทุกคนต่างก็ทึ่งว่าเธอมีฝีมือเหมือนกันนางเอกเลยขอพูดความในใจที่เธอมายืนตรงนี้ เธอขอโทษทุกคนอีกครั้งที่ทำให้เข้าใจผิด และอยากจะขอให้การพิสูจน์ตัวเองในครั้งนี้เป็นการให้โอกาสเธอ ว่าเธอก็มีความสามารถที่จะเรียนที่นี่ได้ เธออยากจะเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุด และเธอคิดว่ามหาลัยอินฉีจะทำให้เธอก้าวข้ามขีดจำกัดของเธอได้ เธออยากเรียนที่นี่จริงๆ และเธอก็ยังขอบคุณพระเอกที่คอยบอกคอยเตือน และเชื่อมั่นในตัวเธอมาโดยตลอด ทุกคนที่ได้ยินได้ฟังก็ตื้นตัน และสุดท้ายเธอก็ไม่ได้โดนไล่ออก แถมยังล้างมลทินให้กับตัวเองได้อีกด้วย เขาเลยพาเธอมาฉลองกินปิ้งย่างด้วยกัน เธอมีความสุขกับการกินมาก เพราะเธอเป็นคนกินจุ ชอบกิน ยิ่งเจอเนื้อที่น่ากินแบบนี้ สีหน้าของเธอที่มีความสุข ก็ทำให้เขามีความสุขตามไปด้วย เขามองหน้าเธอกินอย่างอร่อยเหาะ จนพุงกาง ถึงแม้เขาจะไม่กิน แต่แค่นี้ก็อิ่มอกอิ่มใจเขามากๆแล้ว ไม่เพียงแต่เธอจะล้างมลทินได้สำเร็จ คนที่กรีดรูปภาพของเธอก็โดนจับได้อีกด้วย ด้วยความช่วยเหลือของพระเอก ทำให้ตอนนี้เธอสบายใจยิ้มออกมาได้ กลับมาร่าเริงอีกครั้ง เขาเลยให้รางวัลเธอโดยการพาไปตกปลาและปิกนิกแทนการฝึกหนึ่งวัน พวกเขาได้ทำกิจกรรมด้วยกัน ร้องเล่นด้วยกันอย่างมีความสุข ขากลับนางเอกที่กินอิ่มก็ผล็อยหลับไปบนรถ เขาที่เห็นว่าเธอหนาวเลยห่มผ้าให้กับเธอ มองดูเธอนอนอย่างเอ็นดู นางเอกที่ตื่นขึ้นมาเห็นเขาอยู่ตรงหน้า สายตามองกัน หัวใจของทั้งคู่ก็เต้นไม่เป็นจังหวะเอาซะแล้ว ทั้งคู่ก็ไม่ได้พูดอะไรกัน นั่งเขินอยู่แบบนั้นจนกลับไป ในวันนี้เย่ชานก็ได้มาสารภาพรักกับนางเอก เพราะเขาที่จะกลับญี่ปุ่นในอีกไม่กี่วันแล้ว เลยอยากจะพูดความในใจออกมา ถึงแม้ว่าเธอจะรู้สึกดีกับเย่ชาน แต่มันก็เป็นความรู้สึกของเพื่อนมากกว่า เพราะตอนนี้เธอรู้หัวใจของตัวเองดีแล้ว ว่ามีพระเอกอยู่ในนั้นเพียงคนเดียว ไม่มีที่ว่างให้ใครอื่น เย่ชานก็เศร้าใจแต่ก็ยิ้มยอมรับ ว่าอย่างน้อยมิตรภาพของทั้งคู่ก็ยังคงอยู่เสมอ หลังจากหักอกเย่ชานแล้ว นางเอกก็ตรงดิ่งมาบ้านพระเอกทันที เขาที่กำลังนั่งเปื่อยอยู่กับกล้องโพลารอยด์เธอเลยหยิบกล้องมาเซลฟี่ด้วยกันกับเขาซะเฉยๆ ถึงแม้ว่าปากจะบอกว่าไม่อยากถ่าย แต่พอเอาเข้าจริงก็ยิ้มแก้มไม่หุบเลยนะ เพราะเสือยิ้มยาก ส่วนเธอที่เมื่อเห็นรูปคู่รูปแรกของพวกเขาก็แอบยิ้มดีใจอยู่คนเดียว วันต่อมาท่านหลินที่รวบรวมสาขาต่างๆ ยกกันมาที่สาขาไทเก๊ก เพราะว่าหยางหลินที่ไปท้าเอาชนะสาขาอื่นๆในมหาลัยจนเกือบหมด ท่านหลินเลยมาท้าสู้กับสาขาไทเก๊กอีกครั้ง โดยครั้งนี้มีสาขาอื่นมาร่วมด้วย และกติกาก็แบบเดิม ถ้าสาขาไทเก๊กแพ้ก็ต้องยุบสาขาลง แต่พระเอกที่ไม่ยอมอยู่เฉย เขาเลยบอกว่าถ้าสาขาไทเก๊กชนะ พวกเขาจะขอสิทธิการแข่งขันระดับประเทศไว้แต่เพียงผู้เดียวถึงแม้ว่าตอนนี้คนในสาขาไทเก๊กจะยังไม่แข็งแกร่งพอ แต่เขาก็ยืนยันว่าจะทำให้ทุกคนชนะ และยินดีสอนไทเก๊กให้กับทุกคนในสาขาเอง หลังจากที่นางเอกรู้ว่าพระเอกมีเรื่องกับท่านหลิน เธอที่แอบถักผ้าพันคอมาให้เขาก็เอามาเซอร์ไพรส์เขาเป็นของขวัญ เขาชอบมันมาก และเธอเองก็มีความสุขมากที่ได้ให้มันไป ทั้งคู่มีความสนิทสนมกันมากขึ้น ความรักที่ก่อตัวมาตลอดก็เริ่มจะเห็นผลชัดแล้ว ความใกล้ชิด ความสุขเหมาะสมกับทั้งคู่จริงๆตกดึก พระเอกก็โดนลอบทำร้ายอีกแล้ว และครั้งนี้เขาก็พลาดท่าโดนหมัดน็อกจนร่างกายทนไม่ไหว สลบหมดสติไปต่อหน้าต่อตาของเธอเลย โปรดติดตามคลิปต่อไปของพวกเราซึ่งเป็นตอนจบกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ